หากนิวตรอนเปิดตัวสำเร็จ นี่จะเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ Rocket Lab
26 สิงหาคม หุ้น Rocket Lab พุ่งขึ้นกว่า 6%ในวันจันทร์ ตามด้วยอีก 2%ในเช้าวันอังคาร
บริษัทประกาศเพิ่มการลงทุนในสหรัฐเพื่อขยายกำลังการผลิตเซมิคอนดักเตอร์
เซมิคอนดักเตอร์เหล่านี้จะกลายเป็นหัวใจสำคัญของโครงการอวกาศ
Rocket Lab ได้รับเงินสนับสนุนกว่า 24 million ดอลลาร์ ภายใต้ Chips and Science Act
เงินทุนนี้ช่วยขยายการผลิตเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์เกรดอวกาศ และเซ็นเซอร์ด้านความมั่นคง
ตลาดตอบรับเชิงบวกกับการเปิดใช้งานฐานปล่อยจรวดใหม่ที่เวอร์จิเนีย
นี่คือฐานปล่อยสำหรับจรวดนิวตรอนรุ่นใหม่ที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้
ผู้บริหารตั้งเป้าการบินครั้งแรกภายในสิ้นปี แต่บางฝ่ายคาดว่าจะเลื่อนไปถึงปี 2026
หากนิวตรอนเปิดตัวสำเร็จ นี่จะเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ Rocket Lab
รายได้ใหม่จะมาจากทั้งธุรกิจจรวด และเซมิคอนดักเตอร์กับรัฐบาล
Rocket Lab เป็นผู้เล่นอันดับ 2 รองจาก SpaceX ของอีลอน มัสก์
Rocket Lab กำลังก้าวสู่เส้นทางใหม่แห่งอนาคตอวกาศและเทคโนโลยี